สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆพี่น้องมื้อนี้ก็ มาเฮ็ดเวียกกับเพื่อนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ว่าสิว่าทาสี แต่อากาศพี่น้องบ่เป็นใจให้ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องฝนมาแล้วทาง ฮอดยามสิใส่บาตรยามใดฝนมาโลดพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ ลมกันแล้วก็เช็ดนะพี่น้องสิขนดินเอามื้อนี้ เพราะว่าย้านบ่ได้ ฝนพี่น้อง เอาสิพ้นดินคนดินเขาอะนะ เขาวนครัวพี่น้อง ก็ฝนตกหนักขนาดพี่น้อง น้ำกระท่วมท่วมหงเลยพี่น้อง นักเติบเมื่อคืนมิซะเมื่อคืนนี่พี่น้อง น้ำกระหงพี่น้อง สร้างเขาก็มาเลยพี่น้อง มาแต่เช้ามื้อนี้ สิพากัน ขนดินเขาขนครัวพี่น้อง คันว่าสิทาสีก็ย้านสีบ่แห้งพี่น้องมันสิลายมันสิบ่งามมันสิย่อยพี่น้องเอาเลยมาขนดินพากันขนดิน
ติดมันนะ รถติดรถมันท้ายมันขาดอีก
ลุงตู่สบายดีนะ
สวัสดีพี่น้อง
บอกได้บ่าวอ้ายมาสอดแต่เช้าพี่น้องคนดิน เอาไปอ้ายสบายดีนะ <laughs> อาเห็นหน้าเอาคลิปไปน้อง <laughs> อาก็มาแต่บ้านมันก็ มาซอยเวียก
เอาเข้าเข้าเข้า คนต้นเป็นนี้มันก็บริบมน้ำมันก็
พี่น้อง
เนาะ ดินมันอยู่ตุกมัน
เราก็พากันคนดินมือนี่พี่น้อง นี่แหละเอาคนดินเขามาให้มันเต็มพี่น้อง
ไม่แค่นี้ใครอยู่เกีย
ให้มันเต็มนี่ แล้วก็เทพี่น้องเลย
พอจะไม่มาบอก
โบกก็เก่าว่ามือนี่ โบกเนาะต้นยังบ่แล้วเนาะเอาโบกก็เก่าพี่น้องละ อะไรโบกก็เก่า เห็นยังมือนี่
สิก็ว่าสิได้ใส่ก้อนเนี่ยนะ
เอออะไรใส่ก้อนเนาะ
ใส่ก้อนให้มันแล้วเลย
อืมใส่ก้อนพี่น้อง
ใส่ก้อนใส่ยวงมาแล้ว
ใส่หยวงเนาะเออเจ้าบอกเขาเมื่อคืนบ่พ่อยังแหนมเมื่อคืนนี่
อ่ายวง
หยวง
กับก้อนพร้อมซื้อมาเสริมเนี่ยตัวเขาเอาเนี่ยเนี่ยของน้ำนี่
เออ เขียอืม หยวงนี่มีจานหยวง
ยวงนี่ สี่
สี่เนาะ
เนี่ย
ก้อนได้มั้ยนี่
สี่ก้อน อันนี้ก้อน
เอาขยอบไปเอาไห่เลยมันจังกันนะ
อ่าโอเคผมใช้เลยนะ
เออ
นั่นแหละอันนั้นประเทศ เฮ้ยลืมกุญแจ
เข้าใจ
กุญแจใครเครื่อง
เออมีอยู่อันเนาะยวงสี่เนาะแล้วก็ก้อนเท่าใดก้อนก้อนจัน
แม่ ก้อนเลย คือจะยังอยู่ยังไม่พอยังบอกว่าซื้อมาจะสองสองอัน
สองอันเนาะโอเคโอเคสิออกไปซื้อพี่น้องเลย ให้เพิ่นไล่ใส่มันแล้วเลยมันแล้วกับไปเฮ็ดอื่นๆพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง เฮ็ดติด เพิ่นสิใส่ ก้อนพี่น้องแล้วก็ใส่ยวงจับ
ลูกกุญแจบ่ถือตัวเนาะ
คืนกับฝนตกหนักพี่น้อง น้ำท่วมเลยพี่น้องท่วมน้องเฮา น้ำท่วม นี่แหละ มื้อนี้บ่ได้ทาสีพี่น้องมีแต่สิขนดินเขาอันนี้แล้วก็สระพี่น้อง ตาม สระแถวนั้นพี่น้องทั้งทั้งหน้าบ้านแน่ นี่แหละดินเฮากะ พ่ออยู่อ่ะดินตัวนี้ ว่าได้ฮะ พ่อบ่ บ่พ่อกับน้องสะอีกแล้ว <laughs> ลุยต่อแล้วน้องสะ นี่พี่น้องดินกองก็ได้สะสะแถวนี้พี่น้องเพราะว่าน้ำหง น้ำท่วมแถวนี้พี่น้องนี่ เอาสะสะ แล้วก็เทกันเปื้อนพี่น้องเลย ตัวนี้ก็คือกันพี่น้อง กองนี่ก็ เพราะวันท่วมพี่น้องนี่เนาะน้ำ เป็นน้องพี่น้องน้องน้อยหนึ่ง ก็ได้สะลงพี่น้อง พังเมืองเวียก่อนพี่น้องมานี่ ย่านมีแต่คนดินกับสะดินพี่น้องเพราะอากาศ ขึ้นผ้าขึ้นพ้นพี่น้อง น้อง ว่านกันไหลทาสีว่านพี่น้อง สีเฮาก็ลำไปลำมาพี่น้องสามหอบสี่หอบพี่น้องอย่าให้มันเข้มให้มันงามพี่น้องเฮาคอยเฮ็ดทาไปมองได้มัน มันจืดมันจางเฮาก็ทาทับอีกพี่น้อง มันบ่ละเอียดก็ทามันละเอียดพี่น้อง นี่พี่น้อง ทางหน้านี่ก็เปิดกระเช็ดกันได้พี่น้องเปิด เปิดเช็ดกันได้เพิ่นว่าเพิ่นแล้วอัน บานประตูเช็ดกันได้ครับ อันน่ะซิ่งพี่น้อง ซิ่งทางใน เช็ดกันได้อยู่มองนี้ ดินกองก็คือกันพี่น้องสะไปทางเบิกนะคนไปอีก แล้วก็เทพี่น้อง แต่ละจุดแต่ละจุดเราคอยปรับไปพี่น้องเพราะว่ายัง คอยปรับบัดเดียวกันนัก ราคาแพงพี่น้องดินก็ กองหนึ่งก็แสนแสนแปดพี่น้อง ดินแสนแปด เพิ่นก็ให้ไปหานั่น ยวงจับในละการนะพี่น้อง แล้วหลอก โอ้เครื่องเต็มเลยพี่น้องวันนี้ มือห่อพี่น้อง ห่อเขา เขาก็ได้เครื่องเขาเลยพี่น้องเป็น ยวงประตูแล้วก็ ล็อกพี่น้อง มันจะถือกันบ่ไปทามึงสางพี่น้องนี่พี่น้อง พี่น้อง แล้วก็ซื้อขนมไข่มาสู่กันกินพี่น้อง ปั้นเขาปั้นปั้นเศร้าก่อน จะว่าได้เบิ่งดูเบิ่งว่าได้ บ่ได้บ่
ได้ได้
นี่ยวงอาซี่เนาะ
เรื่องสี่
อ่ะเอาแม่ขนม
โอ้ขนมไข่โอ้ขอบใจเด้อ
อ่า ว่าได้ผ่านบ่ หรือบ่ได้
โอ้ โอเค
ถ้าบ่ผ่านก็เปลี่ยน
โอเคโอเค
พี่ ซื้อแพงซื้อซื้อซื้ออันไหนตัวนี้นะสิบห้าพันตัวยวงจับถึกหรือแพงใช่ปะ
จับหรือว่าคูณที่หาพันบ่
อ่ะ อ่า จะว่าอะไร
พอซื้ออยู่
พอซื้อบ่
พอซื้อ
ล็อกขนาดสี่พัน
ดอกเบี้ยสี่พันเนาะ
เออสี่พัน ลงมาเจ็ดสิบไปพัน เอา ขนม
เอา
เออบ่บ่บ่
เอาแล้วไม่เจ้าบอก
สู่กันกิน
ตัวนี้
แต่ไม่อะไรเห็นมันคือวาง
<laughs> มีเพลงนะพี่น้องเลย ไปเลิศไปเลิศเพลงเราไปยัง
อะไร
พี่น้อง พี่น้องแต่ละเติบไปเนาะแต่เศร้าคนพี่น้อง เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนพี่น้อง สบายดีพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี ลาไปก่อนพี่น้อง